อาวุธที่หายไปจากสายตา ในสนามรบยุคใหม่การถูกตรวจจับก่อนหมายถึงความเสียเปรียบ ปืนล่องหนจึงไม่ใช่เวทมนต์แต่คือแนวคิดของเทคโนโลยีที่ลดการตรวจจับด้วยเรดาร์และความร้อนทำให้อาวุธและผู้ใช้ยากต่อการถูกค้นพบ การตรวจจับในสนามรบสมัยใหม่ ระบบเรดาร์กล้องอินฟราเรดและเซ็นเซอร์ความร้อนถูกใช้เพื่อค้นหาตำแหน่งศัตรูอาวุธปืนเองก็เป็นแหล่งสะท้อนคลื่นและแผ่ความร้อน โดยเฉพาะขณะยิงซึ่งเผยตำแหน่งทันที เทคโนโลยีลดการสะท้อนเรดาร์ วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์การออกแบบพื้นผิวให้กระจายคลื่น และโครงสร้างทรงพิเศษช่วยลดสัญญาณสะท้อนจากตัวปืนทำให้เรดาร์ตรวจจับได้ยากขึ้นคล้ายแนวคิดเดียวกับอากาศยานล่องหน การควบคุมลายเซ็นความร้อน การยิงทำให้ลำกล้องร้อนและเกิดแฟลชความร้อน เทคโนโลยีใหม่จึงใช้วัสดุระบายความร้อนเฉพาะทาง ฉนวนความร้อนและอุปกรณ์ลดแฟลชเพื่อลดการมองเห็นผ่านกล้องอินฟราเรด เสียงและแรงสะท้อนก็สำคัญ นอกจากเรดาร์และความร้อนเสียงและแรงสะท้อนจากการยิงก็เป็นตัวบ่งชี้ตำแหน่ง ระบบลดเสียงและการควบคุมแรงสะท้อน ช่วยเสริมให้การตรวจจับทำได้ยากยิ่งขึ้น L การใช้งานและข้อจำกัด แม้เทคโนโลยีจะลดโอกาสถูกพบแต่ไม่อาจล่องหนสมบูรณ์ต้นทุนสูงความทนทานและการบำรุงรักษาคือความท้าทายที่ต้องแลกกับความได้เปรียบเชิงยุทธวิธี อนาคตของอาวุธลายเซ็นต่ำ ปืนล่องหนสะท้อนทิศทางการพัฒนาอาวุธยุคใหม่ ที่ไม่เน้นเพียงพลังการยิงแต่เน้นการไม่ถูกเห็น ใครที่หลบเลี่ยงการตรวจจับได้ดีกว่าย่อมครองความได้เปรียบในสนามรบแห่งอนาคตบทนำอาวุธที่หายไปจากสายตา ในสนามรบยุคใหม่การถูกตรวจจับก่อนหมายถึงความเสียเปรียบ ปืนล่องหนจึงไม่ใช่เวทมนต์แต่คือแนวคิดของเทคโนโลยีที่ลดการตรวจจับด้วยเรดาร์และความร้อนทำให้อาวุธและผู้ใช้ยากต่อการถูกค้นพบ การตรวจจับในสนามรบสมัยใหม่ ระบบเรดาร์กล้องอินฟราเรดและเซ็นเซอร์ความร้อนถูกใช้เพื่อค้นหาตำแหน่งศัตรูอาวุธปืนเองก็เป็นแหล่งสะท้อนคลื่นและแผ่ความร้อน โดยเฉพาะขณะยิงซึ่งเผยตำแหน่งทันที เทคโนโลยีลดการสะท้อนเรดาร์ วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์การออกแบบพื้นผิวให้กระจายคลื่น และโครงสร้างทรงพิเศษช่วยลดสัญญาณสะท้อนจากตัวปืนทำให้เรดาร์ตรวจจับได้ยากขึ้นคล้ายแนวคิดเดียวกับอากาศยานล่องหน การควบคุมลายเซ็นความร้อน การยิงทำให้ลำกล้องร้อนและเกิดแฟลชความร้อน เทคโนโลยีใหม่จึงใช้วัสดุระบายความร้อนเฉพาะทาง ฉนวนความร้อนและอุปกรณ์ลดแฟลชเพื่อลดการมองเห็นผ่านกล้องอินฟราเรด เสียงและแรงสะท้อนก็สำคัญ นอกจากเรดาร์และความร้อนเสียงและแรงสะท้อนจากการยิงก็เป็นตัวบ่งชี้ตำแหน่ง ระบบลดเสียงและการควบคุมแรงสะท้อน ช่วยเสริมให้การตรวจจับทำได้ยากยิ่งขึ้น การใช้งานและข้อจำกัด แม้เทคโนโลยีจะลดโอกาสถูกพบแต่ไม่อาจล่องหนสมบูรณ์ต้นทุนสูงความทนทานและการบำรุงรักษาคือความท้าทายที่ต้องแลกกับความได้เปรียบเชิงยุทธวิธี อนาคตของอาวุธลายเซ็นต่ำ ปืนล่องหนสะท้อนทิศทางการพัฒนาอาวุธยุคใหม่ ที่ไม่เน้นเพียงพลังการยิงแต่เน้นการไม่ถูกเห็น ใครที่หลบเลี่ยงการตรวจจับได้ดีกว่า ย่อมครองความได้เปรียบในสนามรบแห่งอนาคต